ย้อนกลับไปในอดีตของชาลอต ชาลอตเป็นเด็กกำพร้า ที่อาศัยอยู่ภายในเมืองปราสาทคานาเล ซึ่งเด็กกำพร้าทุกคนมักจะถูกผู้คนภายในเมืองดูถูกและรังเกียจ ชาลอตนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก จนเกิดคำถามภายในใจขึ้นมาว่า ทำไมเธอถึงได้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่ชาลอตถูกลูกน้องของพ่อค้าทาสจับตัวมา พวกลูกน้องของพ่อค้าทาสก็รุมทำร้ายชาลอตด้วยความโมโห แต่ถึงอย่างนั้นชาลอตก็ไม่ร้องหรือมีน้ำตาออกมาเลยสักนิด พ่อค้าทาสที่เห็นแบบนั้นก็บอก อย่าทำให้หน้าของเธอเป็นรอยเชียว เพราะมีขุนนางคนหนึ่งซื้อตัวของเธอไว้แล้ว ในตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งเหลือบไปเห็นกระเป๋าเงินของชาลอตก็เลยคิดจะเอาไป ชาลอตที่เห็นแบบนั้นก็แย่งคืนมา และพยายามที่จะวิ่งหนี แต่เธอก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้ พ่อค้าทาสที่เห็นแบบนั้นก็บอก ถึงจะหนีไป เธอก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ถ้าจะโกรธก็จงโกรธพ่อแม่ของเธอที่ทิ้งเธอไปก็แล้วกันนะ ในตอนนั้นเอง เอากับฤทธิ์ก็ได้บุกเข้ามาช่วยพอดี ซึ่งฤทธิ์ก็ได้พังประตูเข้ามา และไล่จัดการกับลูกน้องของพ่อค้าทาสไปทีละคน ส่วนเอาก็ได้บอกให้พ่อค้าทาสปล่อยตัวชาลอตไปซะ พ่อค้าทาสพอเห็นเสื้อผ้าที่เอาใส่ ก็รู้ทันทีว่าเอาเป็นขุนนาง พ่อค้าทาสก็บอกจะให้ปล่อยเธอคนนี้ไปได้ยังไงกัน เพราะเธอนั้นเป็นทาส เป็นสินค้าที่พวกขุนนางชอบมาซื้อ ถ้านายเป็นขุนนาง นายก็น่าจะเข้าใจไม่ใช่หรอ เอาก็บอกไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่ใช่ขุนนางแบบนั้น ชาลอตที่เห็นแบบนั้นก็บอก นี่นายจะมายุ่งเรื่องของฉันทำไม ฉันกับนายเป็นแค่คนแปลกหน้ากันไม่ใช่หรอ เอาก็บอก เขาสนใจชาลอตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว เขานั้นอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงมีสายตาที่ว่างเปล่าแบบนั้น ซึ่งเอาก็ได้รู้ว่าสาเหตุที่ชาลอตมีสายตาที่ว่างเปล่าแบบนั้น เป็นเพราะค่า status ความใฝ่สูงของเธอมีแค่หนึ่ง ซึ่งค่าความใฝ่สูง คือค่าความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจ มันนั้นมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าหากมีค่าความใฝ่สูงเยอะเกินไป บางทีคนคนนั้นก็อาจจะหักหลัง และอาจจะเป็นภัยคุกคามได้ แต่ในทางที่ดี มันนั้นแสดงให้เห็นว่า คนคนนั้นยังมีความหวัง ยังไม่ยอมแพ้ และยังมุ่งสู่อนาคต ซึ่งตัวของชาลอตนั้นมีค่าความใฝ่สูงแค่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเธอนั้นหมดหวังกับอนาคตแล้ว เอาก็บอก แบบนั้นมันน่าเศร้านะ พ่อค้าทาสที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก แต่ยายนี่มันเป็นทาสนะ มันจะไปมีอนาคตได้ยังไงกัน เอาก็บอก การปกป้องอนาคตของเด็กๆ มันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ เธออยากเป็นอะไร เธอต้องเป็นคนกำหนดเอง ไม่ใช่ให้พวกคุณมาเป็นคนกำหนด ชาลอตพอได้ยินที่เอาพูดก็ร้องไห้ออกมาทันที ทางด้านพ่อค้าทาสก็ไม่อยากที่จะคุยกับเอาอีกต่อไปแล้ว ก็เลยเรียกลูกน้องให้มาจัดการกับเอา เอาที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ฤทธิ์จัดการได้เลย ฤทธิ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ พร้อมกับที่บอกกับพวกพ่อค้าทาส พวกแกรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป โทษที่พวกแกทำให้ท่านเอาโกรธ ก็คือการตายหนึ่งหมื่นครั้ง พอพูดจบฤทธิ์ก็ไล่จัดการกับลูกน้องของพ่อค้าทาสไปทีละคนจนหมด พ่อค้าทาสที่เห็นแบบนั้นก็ได้เรียกลูกน้องอีกคนออกมาช่วย ซึ่งลูกน้องคนนี้เคยเป็นผู้บัญชาการทหารราบของกองทัพคานาเลมาก่อน แต่ฤทธิ์ก็สามารถเอาชนะมาได้แบบสบายๆ ทางด้านพ่อค้าทาสที่ไม่มีลูกน้องเหลือแล้วก็ได้บอก พวกแกรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป รู้ไหมว่าพ่อค้าทาสได้รับการยอมรับจากผู้ว่าเมืองคานาเลนะ เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเรื่องนั้นเขารู้ เขาก็เลยจะขอซื้อตัวชาลอตเอง พ่อค้าทาสก็บอกแค่จ่ายเงินให้ คิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆอย่างนั้นหรอ ริดก็บอกสำหรับพ่อค้าทาสความเชื่อใจถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จริงพวกเราสามารถพาตัวเธอไปเลยก็ได้ แต่ถ้าพวกเราทำแบบนั้น ทางด้านคุณก็จะเสียหน้า เพราะปล่อยให้ทาสถูกแย่งไป ทางที่ดีคุณยอมขายให้กับพวกเราดีๆจะดีกว่า แต่ถ้าหากไม่ยอมขายให้ ฉันคนนี้ก็จะกำจัดคนที่เป็นอันตรายต่อท่านเอาให้สิ้นซาก พ่อค้าทาสที่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยยอมขายชาลอตให้กับพวกเอา พอตกลงซื้อขายกันเสร็จ เอาก็จะพาชาลอตกลับ แต่ชาลอตก็บอกเธอขอแวะไปสถานที่แห่งหนึ่งก่อน ซึ่งที่นั่นก็เป็นสถานที่ที่มองเห็นเมืองได้ทั้งเมือง ชาลอตก็บอก ในเวลาที่เธอรู้สึกแย่เธอจะชอบมาที่นี่ ชาลอตก็ได้ถามเอาว่าทำไมเอาถึงอยากจะสร้างเมืองที่คนแบบพวกเธอจะอยู่ได้อย่างสบายใจ เอาก็บอกคงเป็นเพราะเขาชอบเด็ก เอาก็ได้นึกย้อนกลับไปในชาติก่อน เวลาที่เขาทำงานมาเหนื่อยๆ ในตอนที่กำลังนั่งรถไฟกลับบ้าน พอได้หันไปเห็นรอยยิ้มของเด็ก เขาก็รู้สึกมีพลังมากขึ้น เพราะรอยยิ้มของเด็กมันเอ่อล้นไปด้วยความหวัง การมีความหวังก็หมายถึงการตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ในอนาคต และมันก็เปี่ยมไปด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ เขาก็เลยอยากจะสร้างเมืองที่เด็กๆ สามารถมีความหวังได้ และนั่นก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่ปกครองบ้านเมือง ชาลอตที่ได้ฟังแบบนั้น ก็ยอมตกลงที่จะเป็นข้ารับใช้ของเอาทันที ริดก็เลยเอาอุปกรณ์เวทมนต์ออกมา เพื่อจะขอทดสอบพรสวรรค์ของชาลอตด้วยตาของเขาเอง ทางด้านชาลอตก็บอกว่าเธอไม่เคยใช้เวทมนต์มาก่อน ริดก็เลยสอนวิธีใช้เวทมนต์ให้กับเธอ และพอชาลอตยิงเวทมนต์ไฟขึ้นไปบนฟ้า เวทมนต์ไฟของเธอก็ใหญ่เอามากๆ จนทำให้คนในเมืองมองเห็นกันทั้งเมือง อีกทั้งอุปกรณ์เวทมนต์ก็ยังแตกสลายทันที เอากับริดที่ได้เห็นพลังของชาลอตก็ตกใจเอามากๆ เพราะไม่คิดว่าเธอจะมีพลังมากถึงขนาดนี้ จากนั้นอาวก็คุยถึงเรื่องที่พักอาหารและเงินเดือนของชาลอต ชาลอตก็บอกให้เอาเงินเดือนของเธอทั้งหมด ส่งมาให้กับพวกเด็กกำพร้าทุกๆเดือน ส่วนเธอขอแค่มีที่พักกับอาหารก็พอแล้ว อาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลง พร้อมกับที่บอกเขาตั้งตารอชมอนาคตของเธออยู่นะ ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ปฏิญาณกับอาวว่าเธอจะขอทุ่มเททุกอย่างเพื่อความฝันของท่านอาว อาวที่ได้ยินแบบนั้นก็เขิน พร้อมกับที่บอกให้พูดกับเขาเหมือนเดิมก็ได้ ไม่ต้องพูดเป็นทางการแบบนี้หรอก พอคุยกันเสร็จ ชาลอตก็ได้ไปบอกลากับพวกเด็กกำพร้า ก่อนที่จะเดินทางกลับไปคฤหาสน์ของตระกูลโลเวน ระหว่างเดินทางกลับ ในตอนที่แวะกินอาหาร ชาลอตก็ได้กินอาหารอย่างมูมมาม ริทที่เห็นแบบนั้นก็บอก ก่อนอื่นก็ต้องให้เธอเรียนรู้ในเรื่องของมารยาทก่อน แต่ชาลอตก็ได้บอกว่ามันน่ารำคาญ และได้ทำตัวตามสบายเหมือนเดิม พอเดินทางมาถึงที่คฤหาสน์ เอาก็พาชาลอตไปแนะนำตัวกับเลเวน เลเวนพอเห็นชาลอตก็บอกพ่อคงจะจ้างเธอคนนี้ไม่ได้ เพราะการที่จะให้ผู้หญิงไปอยู่ในสนามรบ มันอันตรายเกินไป เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกให้ชาลอตใช้เวทมนต์ให้เรเวนดู เรเวนพอได้เห็นเวทมนต์ของชาลอตก็ตกลงจ้างชาลอตทันที
よろしく頼む。
お、おう。